มี รุ่นพี่คนหนึ่งถามมาว่า แอบส่องเห็นล้อโตที่ตั้งอยู่เนี่ยเป็นล้ออะไรนะขอบคุณพี่น้ำด้วยนะฮะกูน้ำนะครับก็ล้อโตตัวนี้เนี่ยอะในเมื่อถามกันมาทักกันมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกันล้อโตอะมาดูตัวล้อก่อน นี่นะ ตัวล้อนี่เป็นจริงๆตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจมันเป็นคล้ายๆรถ custom นะผมไม่แน่ใจว่ารถอะไรน่าจะเป็นพวกรถตระกูลคล้ายๆแบบ chopper ฮาร์เลย์อะไรประมาณนี้แหละแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ฮาร์เลย์นะอาจจะเป็นรถ อะไรที่มาแปลงเป็นแนวแบบ custom อะไรประมาณนี้นะ ไอ้นี่ตัวดุมเนี่ยเป็น disc ฮะ ตัวดุมเป็น disc นะนี่เป็น disc เห็นไหมแล้วก็วงล้อนี่เป็นขนาด17แต่กว้างมากนะกว้างถึงขนาดผมเข้าในแท่นตั้งก้านไม่ได้อะอันนู้นเป็นล้อเดิม นะไอ้ตัวนู้นไม่ได้ใช้ละก็คือดุมเดิมกับวงล้อเดิมเนี่ยทิ้งไปเลยแล้วก็นี่คือล้อชุดใหม่ที่ลูกค้าต้องการและทีนี้เนี่ย เอามาให้ผมขึ้นซี่ลวดใหม่เดินซี่ลวดใหม่แล้วก็ตั้งศูนย์ให้ใหม่นะฮะแต่นี่เป็นล้อเก่ามือสองดุมเก่ามือสองนะฮะนี่วิธีการตั้งนี่ออกมาเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มาดูครับ เนียนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าประมาณสัก ตัวนึง700 ซีซีหรืออะไรประมาณนี้แหละคือเป็นรถใหญ่แหละเป็นรถใหญ่ครับก็ผมก็รับทำรถทุกแนวนะประมาณนี้แล้วก็หลายคนบอกว่าถามว่าผมใช้ประแจตั้งก้านแบบไหนเห็น ช่างที่เขามืออาชีพเขาใช้ยังไงนี่นะประแจตั้งก้านผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีสองแบบจะเป็นแบบทั่วไปที่ช่างทั่วไปเขาทำแบบหนึ่งแต่แบบนั้นนะผมไม่ต้องโชว์ก็ได้เพราะว่าเขาก็น่าจะดูออกแต่อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอเนกประสงค์จะเป็นตัวอลูมิเนียมอย่างนี้เลยแล้วก็ ตัวบล็อกเนี่ยจะมีอย่างนี้ จะมีบล็อกอย่างนี้นะจะมีเบอร์ให้เลือกหลายแบบหลายอะไรเลยตัวนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะใช้เครื่องมือมืออาชีพแบบนี้แล้วก็สามารถอเนกประสงค์แล้วก็ทนทานนะหัวเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ อยากจะได้ก็กดในตะกร้าได้เลยนะครับในของ TikTok ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะฮะตัวนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนหัวได้นะฮะที่สำคัญมันสามารถเปลี่ยนหัวได้ นี่ตรงนี้ก็มีซีลนะครับกันช้ำกันอะไรเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหัวได้แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเหมาะมือเลยมันขันเหมาะมือมาก อะไรประมาณนี้ นี่นะนี่เป็นหัวสแตนเลสให้เลือกแล้วกล่องมาอย่างดีนะครับ นี่ของมาอย่างดีเลยก็ประมาณนี้นะครับล้อโตในร้านใครที่จะเอาล้อมาขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ก็สามารถเชิญได้นะครับผมก็รับขึ้นล้อทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นล้อวิบากล้อรถแว้นรถทัวริงหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าตลาดทั่วไปผมก็รับนะครับราคาก็ ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนล้อตัวนี้เนี่ยค่าแรงเนี่ยผมคิดอยู่ที่ประมาณ450 550ประมาณนี้ไอ้ตัวนี้คือเรา ต้องอยู่ที่ประมาณ ตัวรถด้วยโอเคนะครับตามนี้แล้วกันช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับใครมีข้อสงสัยยังไงก็เชิญได้แล้วกัน